การทำให้แฟนคลั่งรักแม้ว่าหมดใจไปแล้วครับ จงฝังความรู้สึกดีๆลงไปในสมองแฟน ความคิดถึงครับ คือยาพิษครับ ที่ทำให้เขาเสพติดคุณครับ คนเราจะเสพติดอะไรเนี่ยเพราะมันเกิดความคิดถึงอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำให้เขาเสพติด หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณก็เตรียมตัวดูเขานอนกอดนอนกกกับคนอื่นครับ วันนี้หลายคนเนี่ยแฟนไปมีความสุขกับมือที่3แล้ว ในขณะที่เรานั่งร้องไห้หลังตู้เย็นครับ เพราะเนี่ยการจะฝังความรู้สึกดีในสมองของแฟนมีอะไรบ้างครับ ต้องใช้เทคนิค การขายฝันครับ คำถามคือวันนี้ ก่อนที่คุณจะซื้อทีวีสักเครื่องเนี่ยเขาต้องทำอะไรคุณก่อน ก่อนที่คุณจะ ชำระเงินเขาต้องขายฝันครับ ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยคุณจะ happy ยังไงครับ คุณจะมีความสุขกับครอบครัวยังไง คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาจะมารวมตัวเป็นครอบครัวนะครับ หรือว่าภาพมันคมชัดนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ความละเอียด สีนู่นนี่นั่นต่างๆ ความใหญ่ความ ซื้อไปแล้วเนี่ยมันสมเกียรติสมฐานะไหมเขาจะต้องขายฝันให้คุณก่อน คือให้คุณจินตนาการก่อนครับ คุณจึงจ่ายเงินครับ ในปี 2020 นี่เขาพบว่า ถ้าคุณสร้างประสบการณ์บางอย่างกับแฟนที่แปลกๆ ใหม่ๆ จะสามารถกระตุ้นสารออกซิโทซิน หรืออะไรครับ หรือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน หรือฮอร์โมนที่ มันไม่สามารถตัดกันขาด คืออีกฝ่ายจะคิดถึงคุณตลอดเวลาเหมือนลูกคิดถึงแม่ แม่อาจจะเสียไปนานแล้ว แต่ลูกยังคงคิดถึง ความทรงจำมันยังคงจดจำในหัวสมองลูกครับ เพราะมนุษย์มีสารออกซิโทซิน เป็นตัวเชื่อมสายใยสัมพันธ์ครับ และยังพบอีกนะครับว่าคู่รักที่มีกิจกรรมแปลกใหม่ร่วมกันอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง จะมีระดับความพึงพอใจในความสัมพันธ์สูงกว่าคู่ที่ทำกิจกรรมซ้ำๆถึง 38% คืออีกฝ่ายจะยึดติดคุณเพิ่มมากขึ้นอีก 38% มันจะมี 25 วิธีครับ ทำให้แฟนอบอุ่นและคิดถึงคุณครับ ให้พิมพ์รหัสครับ ครูคมสอนดีครับ นะครับ นี่ถ้าสอนไม่ดีไม่แจกกันเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ